ตอนนี้แฟนนอกใจแล้วกลับไปกลับมาสามครั้งแล้วมันไม่ใช่กลับไปกลับมาหรอกครับมันต้องการควบเอาไว้ทั้งสองคนคถ้าสําหรับใครรับไม่ได้่ันต้องการเลิกเลิกเลยครับแต่สําหรับคนที่ต้องการที่จะไปให้ได้ไปต่อพง่ายๆนะครับแล้วเรากลับมาเป็นที่หนึ่งสิ่งหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากชนะในเรื่องนี้มันต้องเปลี่ยนที่มายเซตของตัวเราเองก่อนหมายความว่าวันนี้ไม่มีใครในโลกใบนี้ ทำให้คุณเป็นของตายได้ถ้าคุณไม่ยอมและท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครในโลกใบน,นี้ทำให้คุณเกิดความทุกข์ได้ถ้าคุณไม่ยอมการที่คุณรู้สึกเนี่ยเขากลับไปกลับมากล,บกลับมากลับมาเขาออกไปเนี่ยมันจะกลับมาไม่ได้ครับถ้าคุณไม่ยอมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้เอาจิวิยาทั้งหมดเลยในการทำให้คนหมดใจต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้ชมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามาั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณเอาเวอร์ชันเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชันคุณกราบตีนอีกฝ่ายผู้ชมมีสอนไว้ในคอร์สเป็นจยตวิยาแรงๆนะหนึ่งครับเป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักกับ เปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมี6เรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงกับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งใน6ปัจจัยที่ทําให้เขาเริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย5590บาทครับ สองครับอยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับ แต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาแวงบ่นคนดัต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับเพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา5,590บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ3 0 0พชีวิตถ้าซื้อแยกคอร์สราคาจะอยู่1 0,000อัพแต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอย และถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะอาจารย์คะแล้วถ้าหนูลองเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอะ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบตีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสําเร็จนะทําไงดีเดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริงนะครับเดี๋ยวเอ๊ะกลัวว่าเคสของตัวเองไม่สําเร็จครูความมีโบนัสครับหกพันเก้าร้อยบาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะกลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ6 0 0 0ครับ1ครับคุณมีครูคมครับเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์แคปเจอร์แจ้งที่ไลน์แอดนี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่บังบุตรด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจสมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ2ครับครูคมวางแผนเฉพาะเคสคร,ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยชน์เลยดีไหมสามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้นครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำ เรดครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ยแคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l ล n e แอดคูคมเนี่ยผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันพันเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับ,รบ,นนรบที่มีมีรีวิวนี่โพสต์นี้เห็นไหมคูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจตั้งแต่พวกเราเรียนกับผู้คมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับไม่อยากทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะนี่อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพาอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ ต้องเป็นโคกรกรณีของคุณเท่านั้นคับ